มาแล้ว ชิงนี่ฉันเจอสนนี่มาไม่รู้สนอะไร หน้าตาแปลกๆเฮ้ยกีตาร์อะไรวะ โอ้ เดี๋ยวนะเฮ้ยฉันมียานหลบร่างนี่ฮะ ได้ฟิงหลบได้ฮะ ใส่มันปลามาวะเราร่างสังก่อนอี ชิงที่มาแล้ว ฉันเหลือตัวแล้วก็รู้นี่ว้าไปเลยเอออะไรวะ แกใช้หลนอะไรกันนี่ฉันจะดีกีตาร์ยิงโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใช้ตารางวงแหวน จริง เยี่ยมเลย ร้ายนี่จำแล้ว เฮ้ยฉันเป็นสวนสกิลตันจริงเอาเฮ้ยอีสวนนี่มันไรประโยชน์อ้อ ต่อย โอ้โอ้ยเหล็กอะไรวะดีดีกีตาร์ฟิงว้ามา เออ ตรงลงไป เฮ้ยฉันเป็นสวนเหล็กเว้ยเจ๊งอ้วนกเลยเฮ้ยเจ๊งนกอีกแล้วตายเออ เจ๊งตายแต่หลกจริงเออนี่มันสนเหล็กอีกนี่วะโอ้สม อะไรวะเนี่ย เจ๊งเจ๊ง จริงนี่ โอ้ เลือดไหลมากันเนี่ย เฮ้ยโอ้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 ชี ชีใช่เป็นสนอะไรสักอย่างนี่แหละ สนมืดใช่เป็นสนมืดยังไงล่ะหลุมดำมากกว่า ใช่เป็นหลุมดำยังไงล่ะ เฮ้ย นั่นน่ะสวนฟินิกส์ โอ้สวนสับไปเลย ฟี ปูม ฟิงเปลี่ยนร่างฟิง